ดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถบ้านแท้นะคะ สภาพเดิมๆเลยค่ะทุกท่าน โตโยต้าแคมรี่นะคะ รถยนต์ปี 2000 แท้เลยนะคะ เครื่องยนต์เบนซินเดิมๆค่ะ 2.2 ไม่ดมแก๊สนะคะ เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนค่ะ กลุ่มของเชื้อเพลิงเบนซินนะคะทุกท่าน เกียร์ออโต้เข้านิ่มทุกเกียร์ พวงมาลัย power มีแอร์แบ็ก มี ABS ภายในสวยสะอาดดูดีมีสไตล์นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะช่วงล่างดีนะคะล้อแม็กยางดีทั้ง 4 เส้น สีสันรอบคันมีริ้วรอยบ้าง เล็กน้อยนะคะ รวมๆยังสวยอยู่ ภาษีพรบปี 66 ค่ะ เล่มสวยนะคะ คันนี้พร้อมโอนเลยค่ะ ในราคาเพียง 66,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่รังสิตนะคะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ โทรไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจยังไงนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ